นี่ เป็นเจ้านุยใส่นางคอมรถเครื่องแทกแทกคาพันนี่
อ๋อ ไม่ใส่น้ำเขาข้างในค่ะจารย์
เด็กหนีเอิบแดงใส่ดับโตพันนั่น
แต่เช้าเลยนะ เดินค่ะ แลกแต่ว่ายังหนังพ่ออยู่ ใส่วันนี้หนังไม้พ่อ หาย ขี้คร้านร้าว หิวข้าวอีตายโหง กินอะไรแล้ว
อยากกินผัดลูกตอ แกงป่อง เดี๋ยวก็พูดปลาให้อ้วยนะ อีเหนียวไก่และตุงเปลือง
ฉันอยากกิน ย่านัด หนาวโอ ชมพู น้ำดา น่าสนใจ ไปตะ ไป ต้น นี่เก็บเบียร์ขายได้แล้ว
ก็ค่ากีฬาสีอะเติ้น
คือเก็บเบี้ยเพิ่มแล้ว สภาให้มาแล้วนี่
เบี้ยนั้นไม่ได้เพิ่มให้พวกลีดเฮ้อ น้องๆ ใครยังไม่จ่ายเบี้ยให้มาจ่ายได้เทด้านล่าง
เติ้นเติ้นเอาเบียร์ไปหรือ
เบี้ยอะไร
หายอย่าทำตัวไม่รู้เรื่องได้ไหม
ไอ้ได้แล้วพันถือมาวิบไส้
ก็เบียร์เทศภาให้เติ้นเอาให้ลิดไม่ใช่เหรอ
ก็ใช้มีปัญหาอะไร
ใช่เติ้นว่าจะให้ฝ่ายเชียร์
ก็ลีไม่ใช้ไฟเชียร์เหอะ
นี่เติ้นเอาเบียร์ไปให้คนแค่นี้ แล้วทุ่มให้น้องแหกปากหิวน้ำได้หรือ
ถ้ามีปัญหาหนักก็ไปเล่นกับอาจารย์เอาเองตา
มันทราย มันทรายทำตัวพันธุ์เรา อร่อย ประกาศ ประกาศ ให้นักศึกษาที่มีรายชื่อต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวฐิติยาภรณ์ คำภาพัฒน์ สอง นางสาวณัฏฐนันท์ คำภาคต สาม นางสาวศิรพัฒน์ วิธิธรรม เข้ามาพบก่อนที่ห้องพักด้วยค่ะ เรื่องลิงสอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีเกียรติคือผู้ที่ให้เกียรติคนอื่น